ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า อาร์เซนอลปะทะวูล์ฟแฮมป์ตัน แข่งวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล เอช ดี หนึ่ง สนามเอมิเรตส์สเตเดียม อาร์เซนอลทำผลงานได้ดีตลอดหลายปีที่ผ่านมาภายใต้การทำทีมของมิเกล อาร์เตต้า ไม่เพียงแค่นั้นการเสริมทัพของพวกเขาในช่วงหลังก็จัดว่าน่าสนใจ โดยรายล่าสุดอย่างริคาโด คาลาฟิโอรีกองหลังจากโบโลญญารวมถึงมิเกล เมริโนกองกลางของเรอัลโซซิดาดที่กำลังเจรจาและมีโอกาสสูงที่จะได้ตัวมาเสริมแดนกลางก่อนตลาดปิดตัวลงฝั่งวูล์ฟแฮมป์ตันทำผลงานได้น่าประทับใจในฤดูกาลที่ผ่านมา กระทั่งมาปล่อยจอยในช่วงท้าย แต่หากดูจากฟอร์มโดยรวมพวกเขาเป็นทีมที่เกมรับค่อนข้างเหนียวแน่น และมักจะอาศัยจังหวะฉาบฉวยได้ดี แต่น่าเสียดายที่ช่วงหลังมีปัญหาด้านการเงิน ทำให้ต้องยอมปล่อยแข้งตัวเก่งออกจากทีมไปหลายราย ความพร้อมก่อนเกมอาร์เซนอล ทีมของมิเกล อาร์เตต้าจะไม่มีชื่อของทาเคโร โทมิยาสุที่ยังมีปัญหาบาดเจ็บ ส่วนในรายของยูเรนทิมเบอร์มีปัญหาบาดเจ็บเท้าก่อนหน้านี้ ยังคงต้องรอลุ้นว่าจะกลับมาฟิตพร้อมลงสนามในเกมนี้หรือไม่ คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงอาร์เซนอล ผู้รักษาประตูรายากองหลังไว้กาเบรียล ซาลิบา ซินเชนโก กองกลางไรซ์ จอร์จินโญ โอเดการ์ด กองหน้าซาก้า ฮาแวต เชซุส ความพร้อมก่อนเกมวูฟแฮมตัน ด้านทีมของแกรี่ โอนิลจะไม่สามารถเรียกใช้งานเนลสัน เซเมโด ลีออน ชิโวเน่ เอนโซ เมดินา มาเทอุส กุนยา และแดเนียล โพเดนส์ในเกมนี้ได้แน่นอนแล้ว ส่วนในรายของมาโล เลมินาและยอร์เกน ลาเซนยังคงต้องรอลุ้นผ่านความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง คาดการ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงวูฟแฮมตัน ผู้รักษาประตูซากองหลังโดเออร์ตี้ โตตี ดอสัน อีทนูรี กองกลางดอยเลมินา ฮวางโกเมส ซาลาเบีย กองหน้าลาเซน ผู้ตัดสินจาเร็ดยินเล็ต วี เอ อาร์ พอเทียนี่ผลงาน ห้า นัดหลังที่ทั้งคู่พบกัน อาร์เซนอลชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ วูฟแฮมตันชนะ ศูนย์ คาดการความเป็นไปและผลการแข่งขัน อาร์เซนอลจะได้ประเดิมฤดูกาลด้วยการเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันที่ผลงานในฤดูกาลที่แล้ว จัดว่าไม่ธรรมดาที่เคยมีช่วงขยับขึ้นมาลุ้นพื้นที่ยุโรปก่อนจะแผ่วลงไปในช่วงท้ายฤดูกาล ปืนใหญ่ค่อนข้างมีความพร้อมในด้านขุมกำลังมากกว่า ขณะที่วูฟเองก็ต้องเสียตัวหลักไปหลายรายทั้งแม็กซ์คิวแมนและรายล่าสุดอย่างเปโดเนโตที่ย้ายออกจากทีมไปรูปเกมแน่นอนว่าจะเป็นเจ้าบ้านที่ครองบอลเปิดเกมพับสนามบุกใส่ตั้งแต่เริ่ม ขณะที่ทีมเยือนจะเน้นความรัดกุมพยายามตั้งรับ และอาศัยบอลยาวในการทำเกมสวนกลับ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นว่าพลพรรคหมาป่าจะต้านเอาไว้ได้นานแค่ไหน และขึ้นอยู่กับว่าฟอร์มการจบสกอร์ของเจ้าบ้าน ด้วยว่าจะเฉียบคมเพียงใด แต่ลึกๆแล้วยังเชื่อว่าเกมนี้จะไม่ใช่งานยากของมิเกล อาร์เตต้าในการพาทีมประเดิมเก็บสามแต้มแรกในรังเหย้าของตัวเอง เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยไปก่อนในการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้คาดการสกอร์อาร์เซนอลสอง วูฟแฮมตันศูนย์ เมริโนการเซ็นสัญญาเพื่อเติมเต็มอาร์เซนอล เมริโนเคยผ่านประสบการณ์ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด นักเตะเหลือสัญญากับเรอัลโซเซียดาดถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า อาร์เซนอลยังคงพยายามที่จะเซ็นสัญญากับมิเกลเมริโนกองกลางทีมชาติสเปนของเรอัลโซเซียดาดมาร่วมงานให้ได้ เพราะนี่อาจจะเป็นการเสริมทีมที่เข้ามาเติมพื้นที่ว่างที่หายไปของพวกเขาในฤดูกาลที่แล้ว ดีลของมิเกลเมริโนคือการเซ็นสัญญาเพื่อมาเติมช่องว่างของ squad depth ในทีมที่หายไปของโมฮัมเหม็ดเอลเนนีเป็นกองกลางธรรมชาติที่จะมาหมุนเวียนทีมร่วมกับเดแคลน ไรซ์ โทมัส ปาเตและจอร์จินโญ ยังไม่รวมถึงแผนการเล่นกองกลางจากการใช้ Invert Fullback เข้ามาในจังหวะเล่นเกมรุก การเข้ามาของเป้าหมายคือการทำให้กองกลาง สี่ คนในพื้นที่ของ สอง ตำแหน่ง มีระดับตัวจริงและตัวสำรองที่มาตรฐานใกล้เคียงกัน เพราะปีก่อนหน้านั้นเอลเนนี่ห่างไกลจาก สาม คนที่เหลือมากเกินไป ดังนั้นดีลนี้ต่อให้ได้ตัวมาก็จำเป็นต้องเริ่มต้นที่ม้านั่งสำรอง เรียนรู้กันไปพร้อมลงเล่นกันไป ทีนี้จะปรับตัวได้เร็วหรือช้าขึ้นกับผู้เล่น อ้างอิงจากมิเกล อาร์เตต้าเคยระบุไว้นักเตะใหม่มักใช้เวลาเร็วที่สุดประมาณ หก เดือน โดยเฉลี่ย เร็วกว่านั้นถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับการปรับตัว อาร์เซนอลเพิ่งยื่นการเจรจาเป็นตัวเลขอย่างเป็นทางการ เป็นครั้งแรกตามหน้าระบุว่า สามสิบ ล้านยูโร ซึ่งถือว่าให้มากกว่าตอนต้นเรื่องที่มีข่าวว่าจะให้กันที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าฉีกสัญญา เหตุด้วยสัญญาในฤดูกาลสุดท้ายบวกอายุไม่ได้น้อยแล้ว ยี่สิบแปด ปี โดยสิ่งที่อาร์เซนอลพูดคุยมาตลอดจะข่าวคือ โครงสร้างการชำระเงิน ว่าทีมนั้นจะชำระเงินกันแบบไหนในระยะเวลาเท่าไหร่ จนกระทั่งมีการยื่นข้อเสนอ ที่ต้องมาเจอการโกงราคากันอีกพอควร หลังจากเมริโนฟอร์มสวยในยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับทีมชาติสเปน อ้างอิงจากอายุค่าเหนื่อยผลงานคือสิ่งที่เอดูกาสปาประเมินนักเตะในทีม เวลาเซ็นสัญญาใครก็ตาม เมริโนคือคนที่อาร์เซนอลประเมินความคุ้มค่าเรื่องการขายต่อ อาจจะไม่ได้อะไรเลย ดีที่สุดคือขาดทุนน้อย ค่าตัวที่จะจ่ายครั้งนี้จะเป็นจุดที่ค่าตัวแพงที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของเขาแล้ว หลังจากนี้ค่าตัวจะร่วงลงเรื่อยๆตามวัย ดังนั้นดีลนี้ซื้อมาต้องใช้ให้คุ้มเพื่อนำพาทีมไปสู่เป้าหมาย ค่าตัวในครั้งนี้ไม่ได้มองว่าแค่อยากได้ตัว แต่คือลงทุนเพื่อความหวังยกระดับทีมล้วนๆ หาใช่การทำกำไร เพราะจ่ายเพื่อใช้เป็นหลัก ทำราคาต่อในอนาคตแทบไม่ได้ เรอัลโซเซียดาดหลังจากอุ่นใจกับการที่ไม่เสียมาร์ตินซูบิเมนดีออกจากทีมไป สถานการณ์ดูผ่อนคลายลงไปมาก และการขายเมริโนในครั้งนี้ไม่ว่าจะอย่างไรพวกเขากำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะซื้อมา สิบสอง ล้านตอนปี สองพันสิบแปด รายจ่ายจบไปหมดแล้ว ใช้งานมา หก ปีและตอนนี้หากขายตัวเลขก็มากกว่าตอนที่ซื้ออย่างน้อยเท่าตัว ส่วนนักเตะอยากย้ายออกอันนี้ก็ชัดเจนมานานแล้วเช่นกัน ส่วนตัวมองว่าดีลนี้ถ้าองค์กรทั้งสององค์กรไม่ทำให้เรื่องมันยากเกินไป ผ่อนหนักผ่อนเบาเรื่องผลประโยชน์กันสักหน่อย ก็คุยกันรู้เรื่องจบดีลกันได้ เรอัลโซเซียดาดเองก็มีการเซ็นสัญญากับกองกลางลูก้าซูซิตดาวรุ่งดีกรีทีมชาติโครแอตที่เล่นทั้งตัวกลางและตัวรุกมารอไว้แล้วหนึ่งคน นั่นทำให้เส้นทางของเมริโนที่จะย้ายมาสวมเครื่องแบบปืนใหญ่อาจใช้เวลาอีกแค่เพียงอึดใจเท่านั้น เจ้าป่าร่วมวงสนใจเอ็นเคเทีย ฟอเรสต์เป็นสโมสรล่าสุดที่ถูกสื่ออังกฤษโยงว่าให้ความสนใจเอ็ดดี้เอ็นเคเทียกองหน้าอาร์เซนอล เอ็นเคเทียได้รับความสนใจจากโอลิมปิกมาร์เซย์เป็นอย่างมาก แต่สโมสรดังของฝรั่งเศสไม่สามารถตกลงค่าตัวกับอาร์เซนอล ส่งผล โอ แอม หันไปเจรจาคว้าเอลี่วาอีร่วมทีม อย่างไรก็ตามกระแสความสนใจหัวหอกวัย ยี่สิบห้า ปียังไม่จางหายไป เพราะล่าสุดสกายสปอร์ตเผยว่านอตติงแฮมฟอเรสต์จับตาสถานการณ์ของเอ็นเคเทียเช่นเดียวกันทำให้ตอนนี้เอ็นเคเทียมีทางเลือกเพิ่มเข้ามาหลังจากมาร์เซย์ถอนตัว รวมถึงกรณีของบอร์นมัธที่ทำข้อตกลงคว้าเอวานิวซอนกองหน้าสโมสรปอร์โต กระนั้นฟอเรสต์อาจเจอการแข่งขันเพราะรายงานระบุต่อไปว่าคริสตัลพาเลซเป็นอีกทีมที่กำลังติดตามเงื่อนไขและความเป็นไปได้ในการเข้าหากองหน้าชาวอังกฤษ อยู่ที่ทีมต่างๆจะสามารถทำข้อตกลงกับปืนใหญ่ได้สำเร็จหรือไม่ เนื่องจากที่ผ่านมาเอ็นเคเทียแสดงความต้องการย้ายทีม แต่ติดตรงเดอะกันเนอร์วางราคาไว้สูงจนเกินไป อาร์เซนอลชวดแชมป์อีกปีพรีเมียร์ลีกเปลี่ยนกฎกระทบเต็มเป่าเดอะไทม์รายงานเมื่อ สิบห้า สิงหาคมว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าจะมีการเปลี่ยนกฎสำคัญหนึ่งข้อในประเด็นที่นักเตะฝ่ายรุกเข้าไปกีดขวางผู้รักษาประตูหรือนักเตะทีมคู่แข่งขณะที่ได้ลูกเตะมุมหรือลูกฟรีคิกซึ่งรวมถึงจังหวะที่พวกเขาเป็นฝ่ายตั้งรับด้วยเช่นกันโดยซีซั่นที่ผ่านมาเดอะกันเนอร์ใช้กลยุทธ์นี้ทำประตูได้อย่างถี่ยิบสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมถึงรายละเอียดของกฎใหม่ในซีซั่นหน้าว่าการเข้าฉุดกระชากเข้ากีดกันหรือกีดขวางนักเตะฝ่ายตรงข้ามในจังหวะเล่นลูกเซตพีซจะถูกผู้ตัดสินเพ่งเล็งมากขึ้นว่าเป็นการทำผิดกฎ โดยซีซั่นก่อนทีมของมิเกลอาร์เตต้าใช้ลูกไม้นี้จนได้ประโยชน์บ่อยครั้ง โดยเฉพาะเบนไวท์ที่มักเข้าไปกีดขวางการออกมาคว้าบอลของนายทวารทีมคู่แข่งทุกครั้ง สำหรับแท็กติกการรบกวนนายทวารของทีมปืนใหญ่ส่งผลให้พวกเขาได้ประตูจากลูกเซตพีซมากที่สุด ยี่สิบสอง ลูกไม่นับรวมลูกโทษ ซึ่งในจำนวนนี้มาจากลูกเตะมุม สิบหก ลูก ขณะเดียวกันทีมเมืองกรุงเสียประตูจากลูกเซตพีซน้อยที่สุดเป็นอันดับสองเมื่อซีซั่นก่อน ซึ่งไม่นับรวมการเสียลูกโทษ หก ลูก อันเป็นผลมาจากการใช้กลยุทธ์ผลักและเหนี่ยวรั้งนักเตะฝ่ายตรงข้าม ซึ่งซีซั่นหน้าพรีเมียร์ลีกกำหนดอย่างชัดเจนแล้วว่าให้ผู้ตัดสินเข้มงวดมากขึ้น มาโกซินวานายใหญ่ฟูแล่มยืนยันว่าการเซ็นสัญญาเอมิล สมิธโรกองกลางทีมชาติอังกฤษมาร่วมงานด้วย คือการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของสโมสร อี เอส อาร์ วัย ยี่สิบสี่ ปีย้ายมาร่วมงานกับฟูแล่มเรียบร้อยและลงสนามไปแล้ว สอง เกม ทำไป สอง ประตูในช่วงอุ่นเครื่องเตรียมความพร้อมของทีม และเขาคือนักเตะที่ซินวามองว่าจะเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทั้งผลงานของผู้เล่นและผลงานของทีมการเซ็นสัญญากับเขาเป็นสิ่งที่ผมพอใจมาก ผมต่อสู้เพื่อให้เราได้เข้ามาร่วมทีม มันเป็นครั้งแรกที่เขาตัดสินใจย้ายออกจากอาร์เซนอล ทุกคนก็ทราบดีว่าเขาอยู่กับที่นั่นมานานแค่ไหน มันไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลย ในการเลือกย้ายออกจากทีม แต่เมื่อเขาเริ่มคิดถึงมันและในการสนทนาระหว่างเรามันชัดเจนกับเขาว่าเราต้องการอะไรและคาดหวังเรื่องใดจากตัวเขา เขาจะมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์ของทีม สิ่งที่ผมรู้สึกได้คือเขามีความปรารถนาอยากย้ายมาเล่นกับเรา นั่นทำให้ผมผลักดันและโน้มน้าวให้บอร์ดบริหารมั่นใจว่านี่คือคนที่ใช่สำหรับฟูแล่ม ผมรู้ว่าแฟนบอลจะรักเขา มันเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม ผมรู้ว่าปีที่แล้วมันเป็นฤดูกาลที่ยากมากสำหรับเขาในแง่ของเวลาในการลงเล่น แต่เขามีความสามารถอย่างยิ่งและเราต้องการผลักดันให้เขากลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดอีกครั้ง ถ้าเขาทำได้เขาจะกลายเป็นสุดยอดผู้เล่นของเรา ซินวากล่าว ฟูแล่มจะลงสนามในเกมแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ด้วยการเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสุดสัปดาห์นี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ